สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ มาฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ เก้า ของฤดูกาลแล้วนะครับ ก็แป๊บๆเดียวก็เดี๋ยวจะนัดที่ สิบ แล้วเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวมีเกม Friday Night นะครับ ก็คือคืนวันศุกร์หนึ่งคู่ตอนตีสองแล้วก็ คืนวันเสาร์อีกหลายคู่นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ ใครเจอใครบ้างทัศนะบ้านๆจะฟันธงชัวร์หรือมั่วนิ่มไปติดตามพร้อมๆกันนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกคืนนี้นะครับตีสองอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับไอ้ปืนใหญ่เนี่ยนัดล่าสุดก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยแม้ว่า จะบุกไปเสมอกับคริสตัลเออไม่ใช่เล่นในบ้านนะครับจะเสมอกับคริสตัลพาเลซสองประตูต่อสองแต่หลายๆฝ่ายก็ คือวิเคราะห์ตรงกันนะครับว่าฟอร์มของอาร์เซนอลมันยังไม่ดีเสียประตูง่ายนะครับถ้าวันไหนที่กองหน้าไม่ยิงนี่คือจบเฮเลยนะครับแต่ก็เอาละมันก็ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับแม้ว่าคริสตัลพาเลซจะดูเป็นทีมที่เล็กมีศักดิ์ศรีน้อยกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อเอ่ยถึงคำว่าศักดิ์ศรีแล้วนะครับไม่ว่าทีมเล็กทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นดาร์บี้แมตช์ของคู่ไหนก็ตามมันก็เป็นงานยากทั้งสิ้นก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ย ก็ได้แต้มหนึ่งก็คงไม่เสียหายเนาะแม้ว่าจะเล่นในบ้านตัวเองก็ตาม มานัดนี้เจอกับแอสตันวิลล่าในบ้านของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับวิลล่าเนี่ยนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับวูฟแฮมตันไปสองประตูต่อสามทั้งที่นำก่อน สองศูนย์ ด้วยนะครับแต่กลายเป็นว่าทีมเยือนหมาป่าเนี่ยมายิงแซงรัวในช่วงครึ่งหลัง ก็ทำให้แพ้ไป ก็คือเอาเป็นว่าตั้งแต่แอสตันวิลล่า บุกไปชนะแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับไม่รู้ว่าเจออาถรรพ์อะไรเข้าไปเอาละเป็นแมตช์ที่ดีที่ปืนใหญ่จะล้างอายได้นะครับเพราะนั้นสกอร์ที่ผมให้เนี่ย ผมให้สกอร์เดิมครับคือนัดที่แล้วผมให้อาร์เซนอลชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง แต่กลายเป็นว่าจบ สองสอง คืนนี้ผมก็ให้เท่าเดิมครับผมให้อาร์เซนอลสองแอสตันวิลล่าหนึ่งนะครับดูว่าปืนใหญ่จะหักหน้าผมหรือเปล่านะ ใครเป็นแฟนปืนโตก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะไปเริ่มกันที่คู่วันเสาร์นะครับเริ่ม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับตอนนี้จ่าฝูงของกลุ่มมีสิบเก้าแต้มจากแปดนัดบวกสิบสามเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเจอกับนอริชซิตี้ทีมบ๊วยของตารางที่ยังไม่ชนะใครเลย โอ้โหผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเชลซีก็โชว์ฟอร์มดุนะครับถล่มคู่แข่งมาสี่ประตูต่อศูนย์ เออสงสารนอริชจริงๆอ่ะหวังว่ารถพระป่ารถอ่ะช่วงนี้ต้องเป็นรถกฐินนะครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วงกฐินแล้วออกพรรษาแล้ว นะ เออเขาเรียกอะไรต้นกฐินนะครับหรือว่ารถกฐินเนี่ยคงจะไม่คว่ำกันแล้วกันนะครับให้ แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ เบาะเบาะผมให้เชลซีสาม นอริชซิตี้ศูนย์เพราะเชลซีเนี่ยกองหลังเหนียวมากนะครับแล้วก็กองหน้านอริชปีนี้ผมรู้สึกว่าแย่กว่าสองปีก่อนที่ขึ้นชั้นมาแล้วตกชั้นไปนะครับปีนั้นน่ะได้ติโมปุกกี้ยังยิงแบบติดชาร์ตดาวซัลโวปีนี้คือติโมปุกกี้คือชาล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 าอย่างเดียวนะครับอ่ะให้เชลซีสามนอริชศูนย์นะครับ ไปที่คู่ตอนสามทุ่มนะครับมีทั้งหมดสี่คู่เริ่มกันที่คริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลได้เจ้าของใหม่ล่าสุดปลดสตีฟบรูซไปแล้วนะครับผู้จัดการทีมตอนนี้เป็น เอ่อน่าจะเป็นมือขวาของบรูซหรือยังไงเนี่ยนะครับ คุมขัดตาทัพนะครับขัดตาทัพไปก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับผมรู้สึกรักพี่เสียดายน้องนะครับเพราะฉะนั้นฟันธงแบบไม่ต้องคิดอะไรมากฟันธงแบบไม่คิดอะไรมากแม้ว่านิวคาสเซิลจะมีผู้จะมีเจ้าของใหม่โอลิ้นพันกันมีเจ้าของใหม่มีประธานสโมสรคนใหม่ แต่ว่า มันเพิ่งจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับแล้วผู้จัดการทีมคนที่แบบคาดหวังเลยนะก็ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งนะครับส่วนนักเตะก็เหมือนเดิมครับชุดเดิมๆไม่มีอะไรมากเจอกับคริสตัลพาเลซที่ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับ ก็ได้เพิ่งพาทริกวิเอร่าก็เพิ่งจะมาคุมตอนนี้แหละซัมเมอร์นี้นะครับ ผมฟันธงแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับให้คริสตัลพาเลซหนึ่งนิวคาสเซิลหนึ่งครับ เอเวอร์ตันเจอกับวัตฟอร์ดที่กูดิสันพาร์คครับท็อฟฟี่เนี่ยรู้สึกว่าจะมีสะดุดสะดุดเหมือนกันนะครับนัดก่อนบุกไปเสมอแมนยูได้ แต่นัดล่าสุดก็ดันแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมซะอย่างนั้นนะครับคือภายใต้การ คุมทีมของราฟาแต่นักเตะมันไม่สมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะคู่หูนรกแตกอย่างโดมินิก เคเวิร์ตเลวินกับริชาร์ลิซอนเนี่ยนะครับรวมถึงกองกลางอย่างอังเดรโกเมสด้วยก็เจ็บยาว เพราะนั้นก็เลยทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์เหมือนกันนะครับแต่เอาละมาเจอกับวัตฟอร์ดที่ระยะหลัง ก็มีการปลดผู้จัดการทีมไปแล้วนะครับให้รานิเอรี่มาคุมนัดแรกก็โดนลิเวอร์พูลถล่มไป ห้าศูนย์ นัดที่แล้วนี่แหละนะครับก็เลยไม่รู้จะ ไม่รู้จะอยู่ฝั่งไหนดีคือผลงานมันดูจะใกล้ใกล้เคียงกันในช่วงนัดสองนัดหลังแต่เอาละครับในเมื่อเอเวอร์ตันมีราฟาแล้วคะแนนเนี่ยอยู่อันดับหกของตารางมีสิบสี่คะแนนถ้าชนะได้ก็จะมีสิบเจ็ดนะครับขึ้นไปเท่ากับแมนซิตี้เพราะว่า เล่นก่อนแมนซิตี้ประมาณ สองชั่วโมงกว่านะครับ ผมให้เอเวอร์ตัน สอง วัตฟอร์ดหนึ่งนะครับอ่าขยับไปอีกหนึ่งคู่ตอนสามทุ่มเหมือนกันครับลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับวูฟแฮมตันโอ้โหปีนี้ต้องบอกว่ายูงทอง แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผู้จัดการทีมยังเป็นมาซิโล เบลซา นักเตะกองหน้าก็ยังเป็นแพทริกเบมฟอร์ดกองหลังก็มีกองกลางกองหลังก็อยู่กันครบ ผู้รักษาประตูก็อยู่กันครบ แต่กลายเป็นว่าลีดส์เนี่ยยังแก้ปัญหาเรื่องของเกมรับไม่ตกครับเสียประตูอีหลุดฉุดแฉดเลยนะครับเพิ่งจะชนะคู่แข่งได้เนี่ยนัดเดียวคือเปิดบ้านชนะวัตฟอร์ดเมื่อสองนัดที่แล้ว ส่วนนัดล่าสุดก็แพ้เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ทีมที่อยู่ในเกรดในวันนะใกล้เคียงกันนะครับ เจอกับวูฟที่ได้กำลังใจมาจากนัดที่แล้วค่อนข้างเยอะนะครับวูฟแฮมป์ตันเนี่ย คือโดนวิลล่านำ สองศูนย์ ไล่แซง สามสอง เพราะนั้นผมว่าคืนนี้คืนพรุ่งนี้ถ้าลีดส์ไม่ top form โดยเฉพาะเกมรุก ตายครับมีโอกาสเสร็จวูฟแฮมป์ตันแต่ก็เอาล่ะหมาป่าวูฟแฮมป์ตันเองบางนัดจะคมก็คมบางนัดเขี้ยวจะทู่ก็ทู่ ผมก็เลยแอบปันใจเชียร์ลีดเจ้าบ้านหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่อาจจะเคี้ยวกันไม่ลงนะครับผมให้ลีดส์ยูไนเต็ดสองวูฟแฮมป์ตันสองให้สกอร์สูงๆไปเลยนะครับ คู่สุดท้ายตอนสามทุ่มนะครับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผลงานระยะหลังก็ต้องบอกว่า ใช้ได้นะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มากสองนัดก่อนแม้จะบุกไปแพ้เชลซี หนึ่งสาม ก็จริงแต่ก็ตีเสมอได้นะครับจนเจมส์วอร์ดพราวส์เนี่ยมาโดนไล่ออกก็เลยโดนเชลซีรวงรัวช่วงท้ายเกมแพ้ไปส่วนนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนชนะลีดส์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์เห็นไหมครับมาเจอกับเบิร์นลี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่ชนะใครนะครับเบิร์นลี่เนี่ยนัดล่าสุดก็เหมือนกับว่าจะแพ้แมนซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสอง นะครับยังเป็นทีมที่ยิงประตูได้กระจุ๋มกระจิ๋มเหมือนเดิมนะครับสำหรับเบิร์นลี่ภายใต้การคุมทีมของชอนไดส์ เอ่อมีโอกาสที่จะจบเสมอเหมือนกันนะครับมีโอกาสที่จะจบเสมอเหมือนกัน เออเอายังไงดีล่ะ ให้เบิร์นลี่บุกไปแบ่งแต้มกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วกันนะครับผมให้เซาท์หนึ่งเบิร์นลี่หนึ่งครับ ไปถึงคู่สุดท้าย ของคืนวันเสาร์นะครับห้าทุ่มครึ่ง ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับตอนนี้คือทีมอันดับสี่ของตารางมีสิบห้าคะแนนเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับสามของตารางห่างกันแค่สองแต้มครับแมนซิตี้ทีมเยือนมีสิบเจ็ดไบรตันมีสิบห้า ท่านผู้ชม ถ้าไม่ใช่แฟนแมนซิตี้พวกคุณคิดถึงอะไรครับ <laughs> เรียกเรียกทัวร์มาลงอีกแล้ว ก็เอาเป็นว่า ถ้าเป็นแฟนทีมอื่นก็คาดหวังว่าให้เกมเนี่ยมันสะดุดเสมอหรือให้ไบรตันโอ้โหทำเซอร์ไพรส์ชนะแมนซิตี้ได้ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างยากนะครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์แมนซิตี้ก็โชว์ฟอร์มโหดมาแล้วนะครับนัดก่อนก็ชนะ เบอร์ลี่ไปเบาๆเนาะๆนะครับแบบสองประตูต่อศูนย์แล้วในลีกนี่อย่างที่บอกนะครับว่านอกจากสเปอร์ที่ชนะแมนซิตี้นัดเปิดฤดูกาลกับลิเวอร์พูลที่เสมอกับแมนซิตี้เมื่อสองนัดก่อนสองประตูต่อสองเนี่ยนอกนั้นแมนซิตี้ลงสนามไม่เสียประตูให้ใครเลย ไม่เสียประตูให้ใครเลย เพราะนั้นคืนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเนี่ยจะยิงประตูซิตี้ได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆผมติ๊กเอาไว้ก่อนเลยว่าแมนซิตี้มีแน่ๆ สองลูก สองถึงสาม ประตูแมนซิตี้ยิงได้แน่ๆ ส่วนไบรตัน กองหน้า ยิงประตูได้ แปด ประตูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมดูชัวร์ๆอีกหนึ่ง ไบรตันเนี่ยลูกได้เสียคือบวกสามนะครับ ต่างจากแมนซิตี้เนี่ยถึงสิบลูก ไบรตันยิงประตูได้ แปด ประตู แล้วก็เสีย ห้า เสียน้อยกว่าลิเวอร์พูลอีกนะครับ ทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกคือเชลซีและก็แมนซิตี้ที่ สาม ประตูนะครับลิเวอร์พูลเสีย หก ไบรตันเสีย ห้า นี่คือ ทีมที่อยู่ top four เนี่ยคือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกเลยนะครับอ่ารวมกัน เพราะฉะนั้น เอายังไงดีล่ะ เกมรุกแมนซิตี้ยิงไป สิบหก มากกว่าไบรตัน สอง เท่า ส่วนเกมรับก็เสียน้อยกว่าแมนเสียน้อยกว่าไบรตันเกือบ สอง เท่านะครับ อ่ะผมให้แมนซิตี้ สาม ผมให้แมนซิตี้ทีมเยือน สาม ประตู ส่วนไบรตันเนี่ยผมให้ หนึ่ง ประตูแล้วกันนะครับ ให้ไบรตันหนึ่งให้แมนซิตี้สาม เพราะว่าดูจากพลังอาฆาตของทีมเยือนแมนซิตี้เนี่ยน่าจะสูงนะครับ เพราะท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าแมนซิตี้ มี สิบเจ็ด คะแนน ถ้าชนะไบรตันได้ซิตี้จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนที่ เชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลจะลงเล่นในค่ำคืนวันอาทิตย์ นี่คือความ เขาเรียกอะไร ความซาดิส <laughs> ความซาดิสความโหดเหี้ยมของเป๊ปโจเซฟเป๊ปกวาร์ดิโอลาของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คือมีโอกาสแล้วเขาไม่ค่อยจะพลาดนะครับ แล้วเวลาขึ้นนำแล้วเนี่ยมักจะใส่เกียร์ห้าแล้วเหยียบมิดเลยนะครับ มิดคันเร่งแล้วแบบทิ้งไม่เห็นฝุ่น ซึ่งเรื่องนี้ลิเวอร์พูลกับเชลซีต้องระวังให้จงหนักนะครับ ส่วนแน่นอนแล้วครับ พวกเราแฟนๆ The Kop แฟนๆ สิงห์บลูก็คงจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไบรตันมาตั้งแต่เกิด <laughs> นะครับ อีกแมตช์หนึ่งเรียกว่าเป็นการบัฟเป็นการแซวกันสนุกสนุกนะครับ แต่ว่าด้วยรูปเกมด้วยความเป็นจริงแล้วผมก็ยังมองว่าซิตี้น่าจะเก็บ สาม คะแนนได้ ส่วนอขออภัยครับ เมื่อกี้พูดผิด เชลซีจะเล่นตอนหัวค่ำพูดผิดพูดผิด เชลซีจะเล่นตอนหัวค่ำนะครับ ถ้าเชลซี ไม่ชนะหรือ ไม่ชนะอ่ะถ้าเชลซีไม่ชนะก็คือเช่นว่า เสมอหรือแพ้นะครับ ถ้าเสมอเนี่ยเชลซีจะยังเป็นจ่าฝูงอยู่เพราะว่าจะเออไม่แน่สิ เพราะห่างกันแค่สองคะแนน ถ้าเสมอ เชลซีมีโอกาสเสียจ่าฝูง ถ้าแมนซิตี้ชนะนะครับ เพราะว่าลูกได้เสียเนี่ยมันบังเอิญเท่ากัน ยิงได้ สิบหก เสีย สาม บวก สิบสาม เท่ากัน ทั้งสองทีมเลย ยิงได้ สิบหก ยิงได้ สิบหก เสีย สาม เท่ากัน แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ถ้าคะแนนเท่ากัน ลูกได้เสียเท่ากันแมนซิตี้ชนะเชลซีมาหลังจากนัดแรกที่เจอกันนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นเชลซีก็ต้องชนะนอริชทีมบ๊วยของตารางให้ได้ ถ้าเชลซีชนะไม่ได้งานเข้าครับ ส่วนลิเวอร์พูลที่อยู่ตรงกลางระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้งานหนักกว่าเพื่อน เพราะว่าถ้าเชลซีกับแมนซิตี้ชนะลิเวอร์พูลเครียดนะครับ เพราะว่าต้องบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของปีศาจแดงที่ไม่รู้ว่าผีจะผีจะลุกจากหลุมหรือว่าผีจะลงหลุมนะครับ เพราะว่านัดล่าสุดก็พลิกนรกชนะอาตาลันตาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่บ้านของตัวเองนี่แหละนะครับ หลังจากโดนนำไป สองศูนย์ ในครึ่งแรก เอาละเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ฟันธงใส่สกอร์นัดที่ เก้า ของฤดูกาลประจำค่ำคืนวันศุกร์และคืนวันเสาร์ส่วนพรุ่งนี้ก็มาติดตาม เออไม่ใช่พรุ่งนี้ดิคืนวันคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์นะครับ เราก็จะมาติดตามดูว่าแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูนั้นจะมีปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บจะมีข่าวคราวอะไรที่ติดตามเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงคลิปเมื่อวานที่แอดมินปล่อยไปนะครับ ใครอยากร่วมกิจกรรมก็ไปร่วมได้นะครับ กิจกรรมร่วมสนุกในเกมฟุตบอลแดงเดือดระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วพบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม